สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าว BoonNews ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2566 กับผมรณกรเอี่ยมกำชัย และทีมข่าว BoonNews ครับ สำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในพระพุทธศาสนาวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ตามช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้ครับ Facebook Fanpage BoonNews YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews ทบทวนย้อนหลังกันนะครับที่ zoom072.com และติดตามรับชมการออกอากาศผ่านทางสถานี TBN ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ก่อนที่เราจะมาติดตามรับชมข่าวสารงานบุญนะครับเช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการสร้างบุญสร้างบารมีของพวกเราทุกคนครับ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่า บุญบางอย่างไม่ต้องใช้ทรัพย์ บางอย่างก็ใช้ทรัพย์ บางครั้งเราไม่มีทรัพย์เราก็ใช้แรงหรือใช้สติปัญญาของเราไปชวนคนเขามาทำความดีมีวิธีการตั้งเยอะตั้งแยะเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าให้พร้อมก่อนแล้วจึงทำบุญความพร้อมหาได้ยากในโลกเราต้องพร้อมเสมอนะลูกนะ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ ข่าวสารงานบุญแรกนะครับวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพร้อมทั้งพิธีมุทิตาสการะแด่พระครูสิทธิรัตนวิเทศและพระครูวิเทศสันติคุณครับ
ของท่าน
เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาครับณอุโบสถวัดพระธรรมกาย
อัญเชิญสัญ ของพระ
ได้จัดพิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร
ท่านวรรณชัย
เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เข้าสู่
มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสมณศักดิ์ตั้งพระครูสัญญาบัตร แก่พระครูสมุจรินทร์รัตนวโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธรรมกาย เจ้าอาวาสวัดภาวนาโซ สาธารณรัฐเกาหลี เป็นพระครูสิทธิรัตนวิเทศเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นโท และพระสังเวียนอัตตธโมเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโซโลมอนหมู่เกาะโซโลมอน เป็นพระครูวิเทศสันติคุณเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นโท โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิจิตรอาภากรเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเจ้าอาวาสวัดสว่างภพให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ โดยได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยพร้อมทั้งนำคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นพระครูสิทธิรัตนวิเทศและพระครูวิเทศสันติคุณได้น้อมถวายพานธูปเทียนแพรสการะแด่ท่านประธานสงฆ์และถวายพานดอกไม้แด่พระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย จากนั้นพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้อ่านสัญญาบัตรพระครูสิทธิรัตนวิเทศ ทางด้านคุณสมเกียรติสรลำอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอ่านสัญญาบัตรของพระครูวิเทศสันติคุณ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ชัยมงคลคาถา จากนั้นพระครูสิทธิรัตนวิเทศและพระครูวิเทศสันติคุณน้อมถวายจตุปัจจัยเทียธรรมแด่พระครูวิจิตรอาภากรเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงท่านประธานสงฆ์ และพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พร้อมทั้งได้น้อมถวายจตุปัจจัยเทียธรรมแด่คณะสงฆ์ผู้เจริญชัยมงคลคาถา ร่วมกับท่านผู้มีเกียรติ และในโอกาสนี้เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้กล่าวสมโภชนียกถา ก่อนที่พุทธศาสนิกชนผู้ร่วมงานนะครับจะได้ร่วมกันมุทิตาสการะแด่พระครูสิทธิรัตนวิเทศและพระครูวิเทศสันติกุลครับในช่วงนี้เรามาติดตามโอวาทของพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายที่ได้เมตตามอบให้ในวันนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
วัดพระธรรมกาย มีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ ได้มี พระครูใหม่ เกิดขึ้นอีกสองท่าน นี่ก็เป็นผลแห่งการทุ่มเท สติกำลัง ทั้งกายวาจาใจ ในการสร้างบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ ตลอดภารกิจที่เราได้รับมอบหมาย ในการที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาขยายวิชาธรรมกาย ท่านพระครูใหม่ทั้งสองท่านก็ได้ ทุ่มเท ในการทำภารกิจนี้อย่างเต็มที่ ไม่มี ย่อท้อไม่มีเงื่อนไข ทุกภารกิจนั้นก็สำเร็จ ได้อย่างเป็นอัศจรรย์ หลายๆท่านคงจะได้เห็นท่านพระครู โดยเฉพาะพระครูจรินทร์ท่าน อยู่ใน พื้นที่อยู่ในสนามอยู่ในพิธีกรรมต่างๆได้ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของวัดพระธรรมกายในการจัดพิธีกรรม ให้สำเร็จลุล่วง จนเป็นที่น่าศรัทธา แด่ มหาชนทั้งหลายที่มาประกอบพิธีกรรมร่วมกัน อย่างไรก็ตามหลวงพ่อคุณครูมาใหญ่ท่านก็เคยบอกไว้ว่า ตำแหน่งหน้าที่ต่างๆนั้น ที่เราได้มานั้น จะยิ่งเป็นทางมาแห่งบุญบารมีของเรา ถ้าเราได้ใช้สิ่งเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่
มุกุติสามเณรปริญญาธรรมวัดพระธรรมกายนะครับได้จัดพิธีตัดปอยผมและปลงผมนาคธรรมทายาทในโครงการหน่อแก้วปริญญาธรรมรุ่นที่ 11 ครับณ หมู่กุฏิสามเณรปริญญาธรรมนะครับค่ายจองแชมป์วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีตัดปอยผมและปลงผมนาคธรรมทายาทในโครงการหน่อแก้วปริญญาธรรมรุ่นที่ 11 โดยภายในงานได้มีผู้ปกครองและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีกรรมงานบุญเป็นจำนวนมาก โดยนาคธรรมทายาทได้เข้าพื้นที่เพื่อกล่าวคำขอตัดปอยผมจากผู้ปกครอง ก่อนที่ผู้ปกครองพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนจะได้ร่วมกันตัดปอยผมด้วยความปลื้มปีติใจ หลังจากนั้นคณะสงฆ์ได้ปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาท โดยการปลงผมครั้งนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศความปลื้มปีติและความอบอุ่น เนื่องจากผู้ปกครองมีความตั้งใจที่จะให้บุตรชายของตนได้เข้ารับการปลูกฝังศีลธรรมในพระพุทธศาสนา โดยมีความเชื่อมั่นว่าหลักสูตรการอบรมและความเป็นต้นแบบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้งการดูแลของคณะพระอาจารย์พระพี่เลี้ยง จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่บุตรชายได้มีความคิดคำพูดและการกระทำที่นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน สำหรับโครงการหน่อแก้วปริญญาธรรมรุ่นที่ 11 นะครับจัดอบรมระหว่างวันที่ 26 มีนาคม ถึงวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2566 โดยผู้ผ่านการอบรมครับจะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเองตามบทฝึกความดีสากลทั้ง 5 ประการ ทั้งความสะอาดเป็นระเบียบ สุภาพอ่อนโยน ตรงต่อเวลาและสมาธิ อีกทั้งนะครับจะได้เรียนรู้ธรรมะทั้งภาคทฤษฎีนำมาสู่ภาคปฏิบัติ โดยเฉพาะการนั่งสมาธินะครับวัยนี้จะเป็นวัยที่สามารถเข้าถึงธรรมได้อย่างง่ายดาย และทุกๆคนนะครับก็จะได้ตัดปล่อยผมแล้วก็ปลงผมเพื่อเป็นการตัดความกังวล แล้วก็เป็นการเริ่มต้นก้าวเข้าสู่ความเป็นธรรมทายาท ดังเรื่องราวของบัณฑิตนักปราชญ์สมัยครั้งพุทธกาลนะครับเช่นพระทัพพมัลลบุตรเถระนั่นเองในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาฟังบทสัมภาษณ์นะครับของผู้ที่ได้มีโอกาสร่วมงานบุญจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในช่วงนี้ครับ
ก็สาเหตุที่เลือกให้ลูก ได้มาบวชเรียนที่นี่นะคะ ไม่ได้ให้ไปเรียนพิเศษที่ไหนเลย ก็เพราะว่าเราอยากให้ช่วงหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งของใน1ปีเนี่ยเขาได้ซึมซับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ซึ่งเชื่อมั่นว่าไม่มีที่ไหนทำได้ที่นี่เท่าที่นี่นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะความ
ตุ๊บนะฮะ อ้าวกลุ่มบีแถวตรง
อ่อนโยนของพระพี่เลี้ยง ความน่าเชื่อถือ
ยังดังไม่พอกลุ่มบีแถวตรง
ทั้งเรื่องของเนื้อหาสาระของพระประเรียนธรรม
ยังไม่เป็นที่กายภาพ
ก็ เชื่อมั่นว่าที่นี่ทำได้ดีที่สุดนะคะ
แต่เริ่มเจ็บขาแล้วใช่ไหม
ก็อย่างคนแรกเนี่ยปีแรกที่มาเนี่ยคือ
ดูซิพวกเอง
ภาพจำที่ นึกขึ้นได้เลยครั้งแรกก็คือตอนที่มารับหลังจากที่ลาสิกขาเนี่ยคือลูกชายจากที่แบบปกติเป็นคนกระด้างกระด้างนะคะ พอเรามาถึงปุ๊บลูกเดินแล้วก็เข้าไปโผล่กอดเราก่อนเลยค่ะ ซึ่งเขาไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยตั้งแต่เขาเกิด
กลุ่ม E ครับกลุ่ม E A B C
มา ค่ะ ก็เลยเกิดความรู้สึกประทับใจกับ
E E หรือเปล่า
สิ่งที่ได้รับจากการอบรมครั้ง
กลุ่ม E ทั้งแถวผู้ปกครองครับผู้ปกครองกลุ่ม
ทุกครั้งของที่เนี่ยค่ะ
E
หลานชายอะค่ะมาบวชแล้วเขากลับไปเขา
กลุ่ม H ยกขวาขึ้น
ได้ดีจริงๆสังคมสมัยเนี้ย
มีใคร
มันเปลี่ยนไปมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อน
น้องๆเหรอแม่ครับขอหน้ากากหน่อย
สมัยก่อนมันไม่มีแรงจูงใจให้น้องทำความผิดหรือทำอะไรที่ไม่ดีแต่สมัยนี้แรงจูงใจมันเยอะเพราะฉะนั้นอาม่าคิดว่า
คุณพ่อคุณแม่หาเราไม่เจอ ขอหน้ากากครับ แต่เก็บหน้ากากไปด้วยขอหน้ากาก ให้คุณพ่อคุณแม่เห็นหน้า
มีกิจกรรมแบบนี้คือดีอยากให้น้องอ่ะได้ซึมซับเกี่ยวกับ พระธรรมด้วยคือน้องอ่ะส่วนตัวน้องอ่ะเวลากลับมาจากโรงเรียนเนี่ยชอบเล่าให้ฟังว่ามาม่าวันนี้ได้ไปเรียนพระพุทธศาสนานะ
มีใครยังไม่เจอผู้ปกครองไหมครับ
สนุกอะไรอย่างเงี้ยคือเล่าเป็นช็อตๆๆน้องก็เลยบอกน้องลองไปบวชไหมครับ
ไม่ใช่ว่าผู้ปกครองไม่อยู่นะ นะอยู่
วัดเนี้ยมีรับบวชเณรนะแต่ว่าช่วงนั้นนะติดโควิดแต่พอน้องแบบว่ามีบวชไหมโอเค
หาเราไม่เจอ
เดี๋ยวน้องจะลองมาก็คือน้องพอน้องลองมาแล้ว น้องก็ชอบต้องขอบคุณค่ะขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้นะคะในสำหรับยุคสมัยนี้โครงการแบบนี้หาได้ยากนะคะที่จะแบบว่ามีคนสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ปกครองท่านไหนเจอลูกแล้วนั่งลงครับพระอาจารย์อยาก
ก็คิดว่า ผู้ปกครองหลายๆท่านน่าจะเห็นด้วยกับมาม่าว่าโครงการแบบนี้ดีมากๆเลย
นั่งเลยครับนั่งเลยเพื่อให้ คนอื่นที่ยังไม่เจอ
อยากให้มีจัดกิจกรรมโครงการแบบนี้ไปเรื่อยๆ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับของการปิดเทอมเติมธรรมครับเช่นเดียวกับโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีนี้นะครับคุณผู้ชมตามศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมได้มีการเข้ารายงานตัวของเยาวชนชายทั่วประเทศวันนี้เช่นเดียวกันครับ BoonNews จะได้นำภาพบรรยากาศจาก3ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมมาฝากคุณผู้ชมนั่นคือจังหวัดสงขลาจังหวัดเลยและจังหวัดกาญจนบุรีครับ เริ่มต้นกันที่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมที่แรกนะครับศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาน้องๆเยาวชนชายที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีนี้ในจังหวัดสงขลามีจำนวนทั้งสิ้น105คนครับ โดยได้เดินทางมารายงานตัวในวันแรกเพื่อเข้ารับการอบรมณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา ซึ่งภายหลังจากรายงานตัวแล้วครับน้องๆทุกคนก็เข้าร่วมกิจกรรมสันทนาการฐานกิจกรรมต่างๆทั้งห้องอาหารนะครับห้องปฏิบัติธรรมห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำลานสงฆ์เพื่อเป็นการหล่อหลอมได้ฝึกสมัครสมานความสามัคคี ได้ฝึกสติ แล้วก็ปลูกฝังนิสัยของความรักความสะอาดนะครับความมีระเบียบแล้วก็ตรงต่อเวลาและมีสมาธิ โดยมีคณะพระอาจารย์นะครับพระพี่เลี้ยงแล้วก็สามเณรพี่เลี้ยงนะครับก็ได้ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดทีเดียว ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้ครับน้องๆก็นอกจากจะได้มีโอกาสมาเจอเพื่อนใหม่ๆนะครับได้มาซึมซับรับเอาวัฒนธรรมชาวพุทธอันงดงามแล้ว กิจกรรมนี้ครับก็เป็นไปด้วยรอยยิ้ม แล้วก็จะได้เรียนรู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการปิดเทอมเติมธรรมนะครับอย่างง่ายๆในช่วงภาคค่ำนะครับน้องๆก็มีโอกาสร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็นร่วมกันนั่งสมาธิหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่7และเตรียมความพร้อมได้รับชมสื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนาต่างๆมากมายครับ มาต่อกันที่ศูนย์ต่อไปนะครับคือศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยครับจังหวัดเลยตอนนี้ครับน้องๆเยาวชนชายก็เข้ารายงานตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการอบรมณศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยณอาคารแก้วสารพัดนึกแห่งนี้โดยทุกคนก็ต้องผ่านการคัดกรอง 8 ขั้นตอนด้วยกันครับทั้งตรวจเอกสารวัดส่วนสูงนะครับลงทะเบียน แล้วก็กรอกข้อมูลปรับสถานะทดสอบการอ่านนะครับการทำสมาธิ แล้วก็รวมไปถึงฝากสัมภาระต่างๆนะครับแล้วก็มาถ่ายรูป หลังจากนั้นได้เข้ารับการรายงานตัวแล้วเข้าสู่กิจกรรมช่วงการหล่อหลอมครับนำโดยพระอาจารย์ชัชวาลทิตามังคโลนะฮะท่านประธานสงฆ์ของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมแห่งนี้ก็ได้มาต้อนรับน้องๆด้วยตัวของท่านเอง พระอาจารย์เอกพลสุขปาโลนะครับก็นำน้องๆเข้ากิจกรรมสันทนาการนะครับเป็นการหล่อหลอมว่าสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดขึ้น ก็เห็นบรรยากาศของรอยยิ้มนะครับน้องๆเด็กๆเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับที่จังหวัดเลยนี้ก็เป็นศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมที่ตั้งใจจะสร้างพระให้เป็นพระแท้แล้วก็สร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการจะเห็นว่าวิธีการละลายพฤติกรรมของพระอาจารย์นะครับจะเป็นการทำให้น้องๆได้มีโอกาสเรียนรู้เพื่อนใหม่ๆ แล้วก็จะได้มีโอกาสเข้าฐานต่างๆณที่นี่นะครับก็คืออาคารหอฉันคุณยาอาจารย์นะครับเมื่อสักครู่แล้วก็มีการถ่ายภาพร่วมกับผู้นำบุญนะครับที่ได้เชิญชวนผู้มีบุญเข้ามาบวชในโครงการนี้ด้วยเอง อนุโมทนาบุญกับน้องๆนะครับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยครับ มาต่อกันที่ต่อไปนะครับก็คือจังหวัดกาญจนบุรีครับสำหรับบรรยากาศในการรายงานตัวตอนนี้น้องๆในจังหวัดกาญจนบุรีณศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรีพระมหาเจดีย์ทัตตชีโวนะครับ น้องๆก็เข้ามารายงานตัวด้วยความปลื้มปิติใจนำโดยพระอาจารย์พระมหาวิรชัยวิรัชโยนะครับท่านประธานสงฆ์ โดยน้องๆทุกๆคนที่เข้ามาสู่โครงการนะครับก็ตั้งใจที่จะมาเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ในกิจกรรมนี้มีการหล่อหลอมนะครับในการอยู่ร่วมกันของน้องๆเพื่อความรักความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดขึ้น พร้อมทั้งได้ฝึกซ้อมนะครับในการกล่าวคำขอขมาผู้ปกครอง บางคนนะครับอยู่บ้านไม่เคยล้างจานก็จะได้มีโอกาสมาเรียนรู้การเข้าฐานต่างๆนะครับผ่านบทฝึกต่างๆแล้วก็การอยู่ร่วมกันนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงนะครับจังหวัดกาญจนบุรีก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมที่มีการรับน้องๆเยาวชนชายเข้ามาอบรม มีการสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับเรียนรู้คุณของพระรัตนตรัยผ่านการสวดมนต์ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เทศสอนนะครับให้น้องๆมีความเชื่อเรื่องราวของกฎแห่งกรรม ส่วนณที่นี้ก็คือศูนย์อบรมพระมหาเจดีย์ทัตตชีโวนะครับศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรีก็มีการสวดมนต์ทำวัดเย็นเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่น้องๆจะค่อยๆขัดเกลาแล้วก็นำมาสู่การปฏิบัติธรรมเพื่อการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศกันบ้างนะครับในช่วง World News World News วันนี้นำพาคุณผู้ชมทุกท่านไปยังภาคพื้นเอเชียกันก่อนครับนั่นก็คือวัดพระธรรมกายไอจิประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีฉลองวัดครบรอบ 12 ปีและถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเจ้าอาวาสนะครับในประเทศญี่ปุ่นจำนวน 12 วัดครับ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้านะครับพระครูวิบูลย์นิติธรรมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแล้วก็ยังเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายไอจินะครับท่านประธานสงฆ์ ได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนำทุกท่านกล่าวคำอาราธนาศีล ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรธัญพัฒน์เกษมธิติพันธ์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ผู้แทนนะครับนำกล่าวคำถวายบุพามาลาสวรรค์คือกัลยาณมิตรบุญเตือนฟูจิโนะและกัลยาณมิตรมงคลไทระ ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคนะครับคือกัลยาณมิตรศศิมาพรมิอุรา จากนั้นก็เป็นการกล่าวคำถวายยานพาหนะนะครับนั่นก็คือ กัลยาณมิตรนันทิชานะครับแสงอินทิศักดิ์ กัลยาณมิตรดวงพรชิมิสึครับ จากนั้นก็กล่าวคำถวายน้ำปานะคือกัลยาณมิตรศิวพรมิยาอุจิ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานในภาษาญี่ปุ่นนะครับคือกัลยาณมิตรทานิโนะฮิเดกิ ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคำอธิษฐานจิตนะครับภัตตาหารได้แก่กัลยาณมิตรกนกวรรณพดาจิต โดยมีทั้งคนไทยและก็ชาวท้องถิ่นคือชาวญี่ปุ่นนะครับมาร่วมกิจกรรมงานบุญอย่างอบอุ่นทีเดียว หลังจากนั้นทุกท่านก็ร่วมกันตักบาตรถวายแด่คณะสงฆ์นะครับผู้เป็นทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐ วันนี้กำหนดการรวมกันนะครับของผู้มีบุญในประเทศญี่ปุ่นด้วย ภาคบ่ายครับเป็นพิธีอัญเชิญริ้วขบวนผ้าป่าสามัคคีฉลองครบรอบ 12 ปีเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยบรรยากาศแห่งความปลื้มปีติใจ จากนั้นทุกท่านก็เข้าสู่พิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองวัดพระธรรมกายไอจิครบรอบ 12 ปี จากนั้นร่วมกันปฏิบัติธรรมครับ และเข้าสู่พิธีทอดพระป่าสามัคคี และพิธีถวายไทยธรรม ประธานนำกล่าวคำถวายพระป่าสามัคคีนะครับ คือกัลยาณมิตรธัญพัฒน์เกษมธิติพันธ์ ซึ่งเป็นคณะท่านเจ้าภาพจากประเทศไทยนะครับ เดินทางไปร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ จากนั้นนะครับคณะท่านประธานเอกกองมหาเศรษฐีบรมจักรพรรดิคือ ยังมีกัลยาณมิตรสายพินสุคันธานะครับ นี่คือประธานรองบรมเศรษฐีทรัพย์อนันต์ ได้กล่าวมุทิตาคณะสงฆ์ 12 วัด ทางด้านกัลยาณมิตรชนันพรรสจันทร์นะครับ อดีตมิสไทยแลนด์ยูนิเวอร์สนะครับ เป็นประธานรองบรมเศรษฐีทรัพย์อนันต์ ได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพ 12 คณะ ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ 12 วัด คณะสงฆ์และคณะท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแห่งความปลื้มปีติใจ ที่เราได้เห็นชาวไทยและก็ชาวท้องถิ่นโดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นนะครับ มีโอกาสมาร่วมกันสืบทอดอารยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ ความสมัครสมานร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วันนี้เราได้เห็นภาพของความอบอุ่นณวัดพระธรรมกายไอจิ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ที่ได้มีโอกาสสั่งสมบุญญากริยาทั้งการทำทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาครับ ไปต่อกันที่วัดต่อไปครับ คือวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกาครับ ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีสวดธรรมนิยามบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารครับ ภายในงานคณะสงฆ์นะครับนำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สวดมนต์บทรัตนสูตรนะครับ และสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ จากนั้นร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่กัลยาณมิตรสตีเฟนนะครับพินนี่จะได้เป็นผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนะครับจุดเทียนหน้าตู้พระธรรมนะครับ ส่วนกัลยาณมิตรอรณีเลิศเกรียงไกรยิ่งครับ จุดเทียนบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร และจุดเทียนหน้ารูปผู้วายชน จากนั้นพิธีกรนำทุกท่านนะครับ กล่าวคำอาราธนาศีลห้าและกล่าวคำอาราธนาธรรม คณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ครับ และเข้าสู่พิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีคณะท่านประธานบุญพิธี 5 คณะนะครับ มีการทอดผ้าบังสุกุลด้านหน้ารูปภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร และทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์สงฆ์ด้วย ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายมัตตกาภัตตาหาร เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่บรรพบุรุษ ประธานบุญพิธีครับคือกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว กัลยาณมิตรนงนุชภูลสวัสดิ์และครอบครัวครับ กัลยาณมิตรริชาร์ดไกรเซอร์และกัลยาณมิตรวิไลโพสเทน พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีสาธุชนที่น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้พระมหาประภาสประภาโสท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถานำคณะสงฆ์ให้พร จากนั้นทุกท่านร่วมกันตักบาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญ ภาพบรรยากาศงดงามนี้นะครับทุกท่านก็ได้ตั้งใจสั่งสมบุญญกริยาทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา และภาคบ่ายครับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสว่างไสวด้วยการปฏิบัติธรรมและรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ณรงค์ทันตจิตโตนะครับซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์ประจำโครงการปฏิบัติธรรมพิเศษดอกไม้บาน วันนี้อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่เข้าถึงความสุขภายในเข้าถึงความสว่างไสวภายในดวงใจด้วยการปฏิบัติธรรมหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่7และรับของขวัญที่ระลึกจากพระอาจารย์ณรงค์ทันตจิตโตนะครับ มาต่อกันที่วัดต่อไปนะครับคือวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับได้จัดกิจกรรมฝึกนั่งสมาธิให้แก่ชาวท้องถิ่นซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในทุกวันอาทิตย์ครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมานะครับแผนกเผยแผ่ชาวท้องถิ่น Peace Point Meditation ของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิให้แก่ชาวท้องถิ่นทุกวันอาทิตย์ โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ไมเคิลวีรธรรมโมครับและพระอาจารย์นิกสันตาจิตโตนำนั่งสมาธิแล้วก็ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ด้วย ชาวท้องถิ่นที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับมีทั้งหมดประมาณ 49 ท่านด้วยกัน ก่อนปฏิบัติธรรมครับพระอาจารย์ได้ให้ผู้แทนในห้องแบ่งปันประสบการณ์ของตนเองในเรื่องประโยชน์ของสมาธิที่เกิดขึ้นจากการนั่งสมาธิในทุกวัน ทบทวนภาพความปลื้มปิติใจในการจุดประทีปครั้งที่ผ่านมา แล้วก็จะเป็นการจุดประทีปที่อุทิศส่วนกุศลให้แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หลังจากที่นั่งสมาธิร่วมกันแล้วครับทุกท่านก็ได้เข้าถึงประสบการณ์ภายในหลายท่านก็ได้รับความสงบทางใจมีความสุขที่เกิดขึ้นภายในศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์บรรยายธรรมะเรื่องการฝึกตนโดยนิมนต์นะครับพระอาจารย์3รูปได้แก่พระมหาวันชัยภาสุรชโยพระมหาอภิชาติวชิรชโยพระมหาธินภัทรสารถชโยมาบรรยายธรรม โดยพระอาจารย์ชุดนี้นะครับท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านได้มีโอกาสฝึกฝนอบรมตนเองตั้งแต่ครั้งเป็นสามเณรปริญญาธรรมจนกระทั่งบวชมาได้10 พรรษาเป็นพระเถระ และการได้มาแบ่งปันการประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการฝึกฝนอบรมตนเองในครั้งนี้ก็สร้างแรงบันดาลใจว่าทุกท่านนั้นสามารถเข้าถึงธรรมได้อย่างง่ายๆแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ ความ ละเอียดภายในดวงใจเกิดขึ้นจากการฝึกหยาบๆนะครับให้มีความสะอาดและก็เป็นระเบียบทุกท่านก็ได้มีโอกาสเข้าฐาน นะครับในการร่วมกันสั่งสมบุญจากไวยาวัจมัยบุญที่สำเร็จจากการขวนขวายกิจการงานที่ชอบ อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับผู้ที่รักสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในดวงใจครับ คุณผู้ชมครับเช่นเคยวันนี้ BoonNews มีสถิติ 10 อันดับแรกนะครับของยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมไปถึงจากทั่วประเทศจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ ท็อป 10 วันนี้นะครับเริ่มต้นที่เขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันก่อนนะครับนับถอยหลังวันที่ 5 เมษายนนี้อันดับที่ 1 นะครับนครหลวง 1 อันดับที่ 2 นครหลวง 5 อันดับที่ 3 นครหลวง 17 ครับอันดับที่ 4 นครหลวง 6 อันดับที่ 5 นครหลวง 7 อันดับที่ 6 นครหลวง 10 อันดับที่ 7 นครหลวง 9 นะครับอันดับที่ 8 นครหลวง 12 อันดับที่ 9 นครหลวง 11 และอันดับที่ 10 นครหลวง 16 ครับ ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศไทยนับถอยหลังสู่วันชิตังเมนะครับวันที่ 5 เมษายนนี้อันดับ 1 จังหวัดน่านครับอันดับที่ 2 จังหวัดมหาสารคามอันดับที่ 3 จังหวัดอุบลราชธานีอันดับที่ 4 จังหวัดอ่างทองอันดับที่ 5 จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอันดับที่ 6 อำนาจเจริญอันดับที่ 7 ร้อยเอ็ดครับอันดับที่ 8 จังหวัดฉะเชิงเทราอันดับที่ 9 จังหวัดศรีสะเกษและอันดับที่ 10 จังหวัดชลบุรีครับ ต่อด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นะครับดังที่ได้เรียนว่าเราจะมีการฉลองชัยในวันที่ 5 เมษายนที่จะถึงนี้ด้วยตัวเลขที่สวยสดใสงดงามแล้วก็ทำให้ทุกท่านเบิกบานทีเดียวนะครับคือวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 เป็นสู่เป้าหมายที่ 5,251,555,555 ครับในวันพุธที่ 5 เมษายนนี้ ก็สามารถสดแล้วส่งยอดได้ที่ forbrighterworld.com นะครับหรือที่แอปพลิเคชันธรรมจักร FBW ครับ ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับในวันเสาร์ที่ 1 เมษายนนี้เชิญชวนทุกท่านมาอนุโมทนาบุญในพิธีปลงผมของนาคธรรมทายาทนะครับมีหลายโครงการทีเดียวตั้งแต่ยุวธรรมทายาทมัชฌิมธรรมทายาทและธรรมทายาทอุดมศึกษานะครับ สำหรับกิจกรรมงานบุญจะจัดขึ้นณบริเวณห้องแก้วสารพัดนึก 2 นะครับ บริเวณเสา B14 ถึง B18 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย ก็จะเริ่มลงทะเบียนนะครับ 8 นาฬิกาพิธีกรรมงานบุญเริ่มขึ้นในเวลา 9 นาฬิกานะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1234 ครับ ข่าวต่อไปอาทิตย์ต้นเดือนนี้ครับคุณผู้ชมมีกิจกรรมงานบุญที่อยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมสั่งสมบุญนะครับตั้งแต่ภาคเช้าเรามีพิธีตักบาตรแล้วก็นำไปสู่พิธีบูชาข้าวพระในช่วงภาคสายนะครับจากนั้นพิธีภาคบ่ายคือพิธีวางแผ่นจารึกมงคลนามหรือว่าจารึกชื่อนะครับและพิธีวางพวงมาลัยสักการะพระบรมพุทธเจ้า ส่วนภาคเย็นครับเป็นพิธีอัญเชิญพระบรมพุทธเจ้าทั้ง 24 องค์เพื่อเวียนพระทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 หรือเข้าไปที่ Line OA ของวัดพระธรรมกายนะครับ Search คำว่า @ธรรมกายาหรือคำว่าวัดพระธรรมกายได้เลยครับ ต่อไปนะครับก็อย่าลืมครับคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกายเน้นย้ำนะครับช่องทางคือ Line OA วันนี้สามารถเข้าไปได้นะครับที่ Line Application แล้วก็ Search ID คำว่า @ธรรมกายาหยิบโทรศัพท์มือถือพร้อมใช้งานและสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญเน้นย้ำนะครับเริ่มต้นที่โซเชียลมีเดีย Facebook Fanpage BoonNews YouTube Channel ครับพิมพ์คำว่าข่าว BoonNews ทบทวนย้อนหลังกันที่ zoom072.com และติดตามรับชมการออกอากาศผ่านทางสถานี GBN ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า กาละคตัญจนะ หาเปติอัตถัง คนขยันพึงไม่ให้ประโยชน์ที่มาถึงแล้วผ่านไปโดยเปล่า รณกร เอี่ยมกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญ สวัสดีครับ